ของแห้งกว่าที่ว่ามันนั่นให้สิ่งของแบบว่านั้น
โดย
แม่นแม่น
น้องก็บอกว่าเออคันอ้ายอยากได้รถคืนน้องก็น้องก็สิขายส่งให้น้องว่าบ่ต้องว่ามาจาค่าครอบครัวของน้องแบบนี้
อืม
เลย
ครอบครัวของไผๆก็ฮักน้องว่าซี้แหละ
แม่นแต่บัดนี้นะมีแต่
ถ้าฟังน้องตะวันเว้าแบบนี้เป็นการข่มขู่
แม่น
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 โดย
คุกคาม
เป็นการข่มขู่
บัดนี้คันน้องว่าน้องบ่ได้แม่นว่าน้องบ่ให้มาคันอ้ายสิมาก็มาโลดแต่น้องไปน้องไปบ่ได้น้องบอกน่ะ
โดยบัดนี้ถ้ามาบัดจะให้ที่
สวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮาก็มาหาทางน้องตะวันอีกแล้วเนาะอยู่ห่มบกคือเก่าครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็อยู่เป็นด้านหลังเนาะก็มาหาน้องตะวันทางว่าสิมีภารกิจเล็กๆน้อยๆนั่นแหละที่มามอบให้น้องตะวันนั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องหรือว่าจังใดก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมนํกันเลย กับน้องตะวันเนาะก็เป็นสะพานหักแล้วก็สะพานบุญคือเก่านั่นแหละพ่อแม่พี่น้องอ่ะไปเบิ่งไปชมนํกันเลยกับน้องตะวันโดยพ่อแม่พี่น้อง
ไปแล้วประเด็นดราม่าเอาจบในคลิปนั้นเลยบ่
จบแล้วเอาไหมเอาไหมตัวนี้
พอก่อนเนาะ
อืม
มีคนมาเรื่อง
โดย
โดยอ่ะแต่เขามาหาน้องตะวันมื้อนี้เนาะพ่อแพทย์เนาะ
แม่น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 
นั่งนั่งเลย
โดยอ่ะสบายดีเด้อน้องตะวัน
โดยสบายด
โดยี
อืม
นั่งแม่สัมภาษณ์นะแม่
ไปพี่น้องเลย จะเลยมาหาทางน้องเพิ่นอีกคือเก่า
จ๋อจ๋อจ๋อ
ไม่ได้พี่จังหวัดเราแม่งเลยก็
จ๋อ จ๋อ
ฮะ
ไอ้จ๋อ
เหมียงอะนะเว้าตามน้องเพิ่นน่ะแหมมาจะโจจะแจอยู่นั่งเบิ่งแน่เหงาบกใหญ่คักคักจำ
ออกจากคอยสัมภาษณ์
แม่น
ทีนี้เขาก็มาหาน้องตะวันอีกคือเก่าได้สิมา
แม่ ยังหนาวยังนกอีกคือเก่าเนาะน้องตะวันเนาะ
แม่นเช่นเก่าเช่นเคย
โดย
ลมหนาวแฮงเท่าใดนี่น่ะ
น้องตะวันต้องการคนกอดแน่
เฮ็ดเหล้าเฮ็ดหยังบ่แม่นผู้ว่าบ่มาเฮ็ดเหล้าให้
ว่าแกงแหดบ่
ยังเงินยังบ่ได้
ทุกที่แล้วจะแกงแหด
โอ้ลูกพี่ตัวเวียงนี่บ่
แม่นเสี่ยวตะเวียง
ว่าเชโนเชนี่แหละอืมยังบ่ได้บ่น้องตะวัน
ยังยังแต่ประตู
ยัง
บ่ยากให้ตัวเวียงเฮ็ดให้ก็ได้
เรายังเป็น
บอกว่าเราเนี่ยดูเห็ดเวียงเห็ด
เฮ็ดประตูเออประตูเล่าอะนะ
เรายังเป็นสร้างบ่
อ๋อ
ประตูเหล้า
แม่เห็ดตัวเราแหละเราบ่ฮู้แนวหันโนดบ่ฮู้แนวตะปูได้ตัวเวียง
เลยเลย เนาะ
เราเป็นช่างนี่
โอ้คือสิบ่ได้เนาะ
บ่าวไทยอาจจะเป็นช่าง
บ่ได้แล้ว
ได้ดอกเบิ่งตัวเวียงกับเบิ่งมวยก็คือสิบ่ได้ดอก
บ่แม่นสร้างเนาะ
แม่นตี
มีมีมีบ่คนโทรมาแล้วอยากมาเล่นนำแบบ
มีอยู่
คนไทยที่ว่าอยู่ลาวเนาะ
แม่น
แม่น
บ่บ่มีคนไทยอยู่ลาวมีแต่คนไทยอยู่ไทย
มีอยู่ โอ้เพิ่นอยากมาเล่นน้ำ
โดย
โดยตรง
โดย
คันอยากมาแล้วต้องให้ทีมงานชุมอ้ายพามาเด้อบอกเพิ่นน่ะ
บ่ น้องก็แนะนำเพิ่นแบบนั้นแหละถ้าสิมาก็ให้ติดต่อหายูทูบเบอร์น้องว่า
แม่น
ไผก็ได้ที่ในทีมงานของอ้ายนะ
จักหน่อยเข้ามาตัวที่ตัวเรนได้เป็นหั่นเป็นนี่มันสิยากเนาะ
เพราะว่ามัน โดย
รับทีมงานชุมเฮาสิบ่ได้คลิป บอกไปความจริง
เอาแบบความจริง
โดย
อ่า กินข้าวกินน้ำแล้วบ่นางมัน
โดยน้องกินมาแต่พุ่นละ แต่ไปงานศพพุ่นละ
โอ้ อันชอบไผน่ะคนพี่น้องบ่
โดยพี่น้องในบ้าน
อ๋อพี่น้องป้องปลา
น้องปองไป
โอ้กดดาวไว้อีก
บ่ธรรมดาเนาะ
อ๋อ
บ่ได้อัปเดตบ่น่ะ
เนี่ย
สามสิบเจ็ดรายการ
น่านักไก่เนาะ
แม่นหนาวได้นี่ลมพัด
หนาว
ต้องหาคนกอดหาคนบังลมมาแล้วเจ้า
ไง บ่
แม่น บ่บ่อยเรายังบ่หนาว
หนาวคือกันน่ะแล้ว
กูบ่อยไปนั่งบังลมไป
ไปบ่บ่อย
ว้าว
ลมอยู่
บังลมให้น้องแน่
โอ้ยเขาเตาได้สิหาบังลมเนาะ
<laughs> ว่าบังลมนี่พ่อเพชร
ขึ้นไปได้เนาะ
คือไปแนวอื่นนะ
คือแต่แนวเดียว
คือไปแนวเดียว เพราะพ่อเพชรเคยบังลมแต่กี้
ดีเนาะ
พอพอแพ้แล้วก็ เราก็หันรู้เนาะช่วงนี้เนาะแล้วก็ใครแน่บ่
โดยภายใน
หมูน้อยจักโตหมูน้อยนี่
ตัวเดียว
ตัวเดียวนะ
โดย
ซื้อมาบ่ บ่ได้ซื้อนะ
พันหนึ่ง
อันนึง
โดยตัว
คันขายเดี๋ยวนี้สิได้เลย อันนึง
สองพัน
อันนึงคือเก่าแล้ว
<laughs> น้องก็บ่ฮู้คือกันบ่ได้ดอกพันหนึ่ง
จ่อยบ่
มันตุ้ย
อ๋อ
<laughs>
<laughs>
บ่ได้คือว่าบ่ขายนี่หรอกเนาะ พันหนึ่งบ่
มันตุ้ยยังได้เหรอวะน้องโม
แม่น ก็สิ สองพันหมดแล้ว
นี่วะ
สองพันได้บ่
ได้อยู่
สองพันล้านปลายเลยน่ะ
ชื่อตะดนบ่
โดยซื้อโดนเติบแล้ว
เอายังเกลือมันนะ
เอาห้ำโดย
ทำบ่ ชื่อบ่หรือว่าเวลาเขาเอาเข้าไปชี
ซื้อเอา
อืมไผเอาเข้าไปชีเจ้าบ่เจ้าเองบ่
ให้อ้ายเอาไปซื้อให้
อ๋อ ทีชอบหนึ่งสองชอบก็กินได้เป็นเดือนแล้วเนาะ
โดย
เพิ่นทีเพิ่นไปสีที่ละลายเด้เนาะ
ก็ชอบ
เจ้าสีที่หนึ่งจะเถาะ
เจอสามศพ
ตามเถาะที่เถาะนะ
สามชอบ
สีเขา
เพราะว่า
สีเขาเอาหำมานำ
<laughs>
เนาะ
โดย
เอาไปเกินหมูน้อยด
คือหมูน้อย
ิ
เลี้ยงกับพ่อเลี้ยงอยู่มันอยู่นอกเนาะอืมเฮาปล่อยเฮาหยังก็มันบ่ได้ไปรุดไปหยังเฮือนคนอื่นหั้นนะ
โดย
แม่น
อาจารย์ซะ
อืม
แม่นแม่น
แบบยังบ่ได้ตัดสินใจคบกับไผเนาะน้องตะวันเจ้าเนาะ
โดย
คันตัดสินใจแล้วว่าให้แน่วแน่ว่าค่อยนี่สิคบกับผู้นี้ค่อยสิเอาผู้นี้เป็นผัว เนาะ
อืม
และคำว่าคือว่าเฮาอัน
เอา
ไปเว้าง่ายๆซะ เพราะว่าเฮาสิอ่า ปักหลักคุยกับไผแต่คือว่า
จริงใจรถ
จริงใจ
แม่นแม่นแม่น เด้ดูเวียงกะ โทรมาหาเลย
เมียโทรมาบ่
เมียโทรมา
ให้จริงใจต่อกันประเด็นนะ
โดย
แม่จริงใจและซื่อสัตย์ต่อกันหั่นล่ะ
โดย
แม่นไอ้เว้า ว่าให้มันแจ้งว่าซั่นจ้ะ ว่าสิเอาแบบใด
โดย
แม่น
ฉันบอกว่า
แล้วก็
บอกว่าให้มันแจ้งนะทีนี้ปัญหาคือคลิปก่อนนะเนาะ
แม่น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 
อืม
เพราะว่า แจ้งอยู่
การที่เอาของให้เนาะ
นั่น
เราก็ต้องที่ถามต้องถามนั่นแหละคือน้องกันเนาะ
นั่นเป็นวันทะเด้
แม่น
คือถ้า เอฟ ซี ท่านใดที่ผ่านยูทูบเบอร์เฮานี่นะเฮาสิไปถามก่อนก่อนจะเอาให้ผู้สาวนะ
แม่น
เฮาสิถามว่าเจ้าสิคุยเป็นแฟนกับเราบ่คันเอาของใหญ่ๆให้นะ
แม่นแม่นแม่น
แล้วคันก็จะพูดว่าได้คำตอบอ่ะเออค่อยสิคุยเป็นแฟนค่อยจะเอาผัวคนนี้ล่ะแต่แม่นแท้เฮาล่ะเลยแจ้งไปได้
แม่นแม่นแม่น
โดย
เนาะ
แม่นแม่นแม่น
แม่น
ต้องเฮ็ดว่านั่นเด้อทาง ผู้บ่าวกันเนาะ
แม่นแม่น
เพราะว่าถ้าเมื่อใดเมื่อหนึ่งที่มันเป็นปัญหามา ถึงมาโทษยูทูบเบอร์เขาว่า ยูทูบเบอร์เขาอย่างแค่อย่างที่กับบ่เป็นในเมื่อเจ้าบ่ได้ผ่านเขา
แม่น
เนาะ
แม่นแม่น
โดย
บ่ได้ปรึกษาเขาดินะ
แม่น
ความหมายต้อง ระวังไว้อย่างก็ได้
แม่น
บ่ว่าทั้งฝ่ายหญิงฝ่ายชาย
ใน
แม่น
ทั้งสองฝ่ายนั่นล่ะ
แม่น
พอเราคุยกันมันแบบ ในโลกออนไลน์เนาะ ต้องมีสตินั่นแหละ
แม่น ตรงนี้ก็ที่
คุยกันก็ได้
ถือว่า
บ่แม่น
อันนี้ก็บ่อยากให้ไผตัวไผเด้
แม่นมันบ่ดีต่อการ
บ่อยากให้ ผู้ชายตัวผู้หญิงผู้หญิงตัวผู้ชายก็บ่ดีบ่ดีเบิด
ตัวต้ม มันบ่ดีทั้งสองฝ่าย
ผิดศีล
แม่น
เนาะ
แม่นมันเป็นการตัวต้มก็ได้
เป็ดก็ยังตัวเดียวคือเก่าบ่
โดย
บ่มีคู่เนาะ
มีก็มันยังน้อยอยู่ไอ้
อืม
อ๋อ
ผู้ถามแต่เป็ดไปถามแต่เป็ดเด้ผู้ถามแต่เป็ดก็ได้
บัดหมูมันไปใช้บัดหมูนะ
ขาย
ขายไปสวรรค์บ่แล้วบ่ พ่อแพทย์อยากส่งไปอยู่น้ำหมูมันอยู่เด้
<laughs> แม่นบ่
เก็บผักหอมมาแล้วบ่
บ่มีมื้อนี้นะ
ยอดว่าเนาะเป็นเนาะ คือสั่ง
จักไปสั่งเนาะ
แต่ว่าก็กินกับบ่เปลืองบ่ได้เนาะสะสี่คน
อืม
สี่คนเจ้าเนาะ
โดย
ย่านบ่นอนกลางคืนแบบว่าเฮาบ่มีหัวหน้าครอบครัวสิ
บ่น้องก็ธรรมดาเลย
ธรรมดา มีปืนบ่ในเทิงเนี่ย
บ่มีมีแต่ผ้า
อ๋อ
มีแต่ผ้ามีแต่มีดอิโต้
<laughs> นอนน้องก็เฮียงข้างไว้แล้วแหละ
ว่าย่านเนาะ
โดยก็ต้องระมัดระวังแหละอ้ายเพราะว่าเราก็บ่มีผู้
อืม กูตีเขาว่าซั่นเนาะ
ชายที่หนุ่ม
บ่มีกูตีเขา
ก็มีรถแล่นผ่านไปผ่านมาอยู่ว่ากลางคืน
โดยมีอยู่
ก็เฮือนทีมทางเนาะ
แม่น
จะมีอยู่ทางกะ
เห็น เห็นหน้าเขา
แล่นไปออกนาเขา
แม่นะแม่นนะ
อืม
แปลว่าทางนี้เส้นนี้นี่ออกซอดแต่หน้าบ่หรือว่าซอดบ้านอื่นผมบ่นี่
สอดบ้านอื่นนำแม่
โอ
บ้านได้
้
บ้านแมดบ้านเหล่าโพนโพนพาง ก็ออกไปใส่ดงเห็น
โอ้
โอ
ดงไปดง้เห็นก็ฮอด
น่าได้
อ่า
ได้
ป่านนี้เจอแล้วแถว
เจอแล้ว
มาจะโดดเห็นเขาก็ลงมานี่เลย
แต่ว่ามันหลายแยกได้อ้ายสิรู้ติ
ลงมานี่ได้
โอ้สิญาติไปน้อง
อืม <laughs> แต่ว่าถ้าน้องไปหาน้อง หลงทางเลยแหละ
ลงทางยังหาเจอลงเธอละเหลือทนเอ๊
<laughs> คมเฉย
เปิดดิเนาะ
<laughs> มันจะ
ให้บ่าวบอยสัมภาษณ์น้องตะวัน
แม่ก็เชิญให้ทั้งท่าน้
จะพานน้ำกันได้แล ว
ทั้งท่านบอย <laughs> สัมภาษณ์
ถ้าบ่าวไทยยังสิมายามอยู่กันยินดีบ่คันทางทีมงานสิมาให้พามา
โดยยินดี
แต่มายามเยี่ยมยามถามข้าวธรรมดานี่
ยินดีเนาะ
อื
นะ
โดย
ม
ยินดีต้อนรับ
ซีแบบนี้เด้
โดย
เป็นมาเล่นมาหัวน้ำ
อืม
แขกต่างบ้าน มายาม
โดย
แม่นแม่น
ทางบ้านร้านทางเมือง
แม่น
อืม
ใครเป็นคนเจอเขา
บอย
เจาะน้ำกัน
ก็ดีคือกันเนาะ
แม่น
นี่จะว่าให้คิดจะคักอะไรก่อนจะคบกับใครกัน
จะพัก
ตอน ที่พลาดมาแล้วมันเนี้ย
แม่นแม่น
มันยาก ใน ในการแก้ไข
แม่น
อืม
เพราะว่าไก่เลือกดีๆคืออัน เอฟ ซี ฝั่งไทยมันเตือนมาแล้ว หนุ่มไทยก็บ่ได้ดีทุกคนหนุ่มลาวก็บ่ได้ดีทุกคนเพิ่นว่า
โดย
แม่นเพิ่นก็เตือนมาหลาย
อืม
ที่คบไผก็บ่แม่นสิหนุ่มไทยลาวโลดเพิ่นว่า
อยู่เดะ แม่นแม่นแม่น
มันเล่าแน่บอก
แม่น
หนุ่มไทยหนุ่มลาวก็เพิ่นก็อยากให้
เจาะไปจ้ะ
พิจารณา
พิจารณาเบิ่งให้ดีก่อนหั้นนะ
ครับ
มันเห็ดอย่าง
เราเป็นผู้หญิง
แม่นเราเป็นผู้หญิง
ว่าง่ายๆใหญ่มาเลยเห็นกัน เราต้องพิจารณาคัก
โดย
แม่นสิเว้าหยังก็ได้เนาะ
ๆแม่น
มันอันนั้นได้พี่น้อง
ทำลายจิตใจกันเนาะ
ทำได้จิตใจกันได้ก็บ่ได้เด้
อ่า อืม
ขี่รถก็สิขี่ไว้ก็หมู่แน่
อืม แมน
บ่ได้
ใส่ลักสิบ
บ่ได้ สิไว้หลายก็บ่ได้เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เฮากันมาหาน้องตะวันนี่ก็ดูพอสมควรได้
แม่นช่วงนี้ก็ได้
เดี๋ยวนี้มีภารกิจได้มื้อนี้เนาะพ่อแพทย์เนาะ
แม่น
น้อยหนึ่งบ่
น้อยหนึง
อืม
หลายนี่ก็บ่ได้ป่ะ
ภารกิจ เล็กน้อยนี่แหละพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวว่าเฮาขึ้นมาหาน้องเพิ่นมานี่ก็ได้เนาะ
อื ม
มีโอกาสเนาะ
แม่นมีโอกาส
มีโอกาสดีๆ เห็นปะ
ลมๆหนาวๆนี่เนาะ
แม่น
เริ่มกลับมาว่านนี่คือว่าชะงัดแค่นี้นิดนึง
แม่นแม่นจะกลับมาลมอีกแล้ว
แม่น
เพราะว่าอากาศมันบ่แน่นอน
ได้แต่ลมมาแหละบ่ได้ครบดอกเฮ้ย
คมเชย
ลมบ่ได้ตก
เห็นคอมเมนต์ในช่องตัวเวียง บักโกลิยา มันกะล่อนยานั่นหลายเพิ่นว่า ไว้ใจบ่ได้
แม่นบ่
คนเฮานี่ดูกันที่ภายนอกเนาะ
แม่น
คนคือบ้าบ่อยบัดบ่มีไผตีได้
ว่ายังยังแต่ยังว่าว่าอย่าพากันกันแกล้งว่าบอยหลายว่ะ
บ่ติ
โอ้แบบยก
เออ
เอารังแกแล้วติ
ความดีให้บ้าบ่อยนี่ล่ะ
ตั้งใจว่าบอยเกินไปเลยว่ะ
คนเบิ่งกันภายนอกเนาะ
นี่
บ่ว่ากันพี่น้อง เอฟ ซีกันมักหยอกคือกันได้เอฟ
แมน แมนแมน
ซี ทีมงานเฮา
เอฟ ซี กำลังหยอก
เอฟ ซี เพิ่นก็มักหยอกคือกัน กับน้องตะวันเพิ่นให้
เออเพิ่นให้มักหยอก
เพิ่นให้หยอกแล้ว
เป็นแนวหยอกบ่
มาวันนี้เอง นอนหยอกกัน นอนหยอกกันตามห่มไม้นะเนาะ
ยิงแดดบ่
เอาตามห่มไม้ว่าพิงแดด เหนื่อยดีกว่า ต้องไปคุยกันเข้าใจก่อนที่มาเปิดคลิปแบบนี้
แม่น นอนนอนหยอกกันพิงแดดมันเข้าไม้ประมาณแล้วว่าซั่นเนาะ
แม่น
เพิ่นฮอด
แบบเวลาอาบน้ำอาบในนี่ก็บ่ได้หนาวบ่
ธรรมดา
ต้องอาบบ่
บ่เอาน้ำเย็นเลย
หรือว่าอาบกลางเดินเลย
ทางเดินเลย
โอ้มื้อนี้เดี๋ยว
เออ
จะให้น้องตะวันอาบน้ำให้เบิ่ง
กลางเลินเลย
อาบก็ลาวเฮาอาบแบบนุ่งสิ้นใด
แม
แม่น่
น
บ่ได้แม่นเด้เปื่อยอาบนะ
เนาะ
แม่นแต่ว่าสิ้นนี่มันก็สิตกมัน
เออ
แบบว่า
หน้าแข้งเนาะแต่ทางนี้ก็เพียงคอพี่
เออ เพียงคอไปที่เห็นหยัง
วิถีชีวิตอ่าชนบทเนาะ
แม่น
อ่า
แม่น
ชนบทบ้านนอกของนาเฮา
อาบ
ว่าซั่นซะอาบน้ำของแนวมันบ่มีห้องน้ำห้องในเด้ซะเป็น
แม่น
โดย
ได้ซะ
แม่นแม่น
เนาะ
บ่ได้แม่นแนวน่าเกลียดใด
โดย
แม่น
ลาวเฮาเฮ็ดน่ะ
แม่น
มีสิ้นมีหยัง
เบาดีเด้อาบเด้
ป้าเปื่อยแล้วห้องน้ำอัดไว้เนาะ อาบในห้องน้ำเนาะบ่บ่อย
เออ
เออเออเออ
ติดกระจกไว้อยู่บ่ของน้ำนะ
นี่ก็จกสิไว้อัดเปื่อย
แต่ว่าในอัน ในความฝันของเจ้านี่อยากไล่อยู่บ่ห้องน้ำอยากไล่อยู่เนาะ
อยากได้ โดย
เพราะว่ามัน แบบว่ามันจังสะดวกสบายเนาะ
โดย
การมีห้องน้ำห้องใน
จำเป็น
แมนแมนแมน
มันสิ่งจำเป็นในห้องน้ำนะพี่น้องเอ้ย
แม่นมันจำเป็น
จำเป็นเบาลิก็ให้ให้ขึ้นว่าเบาลิน่ะ สามคนกับลูกเฮ้ย กับเมียกับลูกน่ะสองห้องน่ะ ห้องน้ำน่ะ
บ่
ที่เลิกเนาะ
เออเฮ็ดไว้มันจำเป็นเด้จังหน่อยบัดคุณ
ญาติกันพร้อมพร้อมกันมันญาติกัน
คุณ แม่นจังหน่อยสิให้กัน
แม่น
โดย
อืมเราผู้ใดผู้หนึ่งเข้าเฮิงผู้หนึ่งเข้าบ่เฮิง
แม่นเข้าไปเพื่อลิ้นโทรศัพท์เด้
อ๋อ
อืม
ธรรมดาได้บ่ลิ
แม่นเฮ็ดไว้เพื่อพี่เพื่อน้องหมู่คู่ไปเยี่ยมยามแบบนี้นะ
นะ เป็นการนานเป็นเป็นหยังของน้องนี่ก็ยังยังบ่ได้มีหยังไว้ซั่นซะตู้เย็นก็ยังบ่ได้มี
โดย
แมน
โยมเนาะ
ชมพี่น้องเอ้ย อ่า
แต่เฮิงตั้งแต่ย้ายออกมาตั้งแต่หลายปีเอามาเฮือนเก่าบ่
แม่น
เฮ็ด
ซื้อเรือนเก่าเขาอยู่บ้านตาดบ่แล้วก็แก้มา
อ๋อไปซื้อเฮือนเก่าเขามา
แกมาเฮ็ดอยู่พี่
แม่น
อ๋อ
แต่กี้ดินอยู่บ้านบ่มีบ่จ้ะ
ดินอยู่บ้านมีหั้นให้เอื้อยน้องแล้วออกมาอยู่พี่
โอ้ มันน้อย
อ๋อ
โดยมันได้แต่หลังเดียว
มันหอม
อยู่พี่นี่แม่นบ่อันนี้ หัวอ้อมบ่
บ่แม่นแต่ว่าในบ้องหัวเรือนหั้นแหละ
เงินแต่
อ๋อ
ดินน้องโดย
อยู่แถวเฮือนหั่นซื่อ
เอาเรือน อันนี้ก็เป็นอีกเจ้าหนึง
แม่น
บัดฮอดฮอดแถวกระบงหันบ่
แม่น
เดี๋ยวฮอดบ่พี่
อ่ากอโคบ้านนั่นแหละก็ยาวออกนั่นแล้วก็อยู่
อ๋อ อ๋อ
ข้างนี้ก็อยู่ฮอดกอบงนั่น
อ๋อโดย
สี่สิบคูณชาวบ่
ประมาณนี้
จักน้องก็บ่รู้
ชื่อบ่
อันพ่อเฒ่าแบ่งให้แบ่งให้อยู่
แสดงว่านี่ก็เป็นดินพี่น้องบ่แม่น
โดย
โอ้ไปว่าดินเพิ่นแบ่งให้แบ่งให้
เพิ่นแบ่งกันเบิดแล้วแต่ผู้ขายไปนำก็มี
โดย แม่น
อ
อ๋อื
ม
เออแบบว่าเราบ่มีดินอยู่ในบ้านนอกก็ออกมาอยู่เพราะว่ามันเป็นดินของเจ้าของ
โดย โดย
แม่น
ใช้กว่าที่ไป
ถ้าเราไปซื้อนี่อยู่ในนี่ก็เป็นแสนแสนปลายพุ่นนี้นี่จำนี่เนาะ
นี่
แพงไอ้ซื้ออยู่ในบ้านน่ะแพง
อ่ะ
บ่ได้มีเงินซื้อได้เนาะ
ขนาดเจ็ดหมื่นก็ยังได้แต่ลมเพื่อนก็จอกนิดนึงน่ะ
โดย แม่น
น้องเห็นเขาซื้อนะ
เพราะว่า ถ้าว่าเราสิเอาเงินไปซื้อดินถ้าว่าเรามีเราก็เอาเงินมาเฮ็ดเรือนเฮ็ดหยังเฮ็ดห้องนอกห้องน้ำนี่สิไคกว่าเนาะ
โดย
ต่อไปต่อไปในอนาคตอาจสิมีหมู่ออกมานำเนาะ
โดย
แม่น
มาอยู่เว้าต่อไปมันบัดบ่มีดินมีหยังได้อยู่ในหมู่บ้านเพิ่นก็อาจสิออกมาอยู่พี
อ๋อบ่อยากมีหมู่ดอกอยากมีแต่คู่ช่วงนี้เนาะ
ขยายออกไปเรื่อยๆมันหนาวเลยเนาะ
แม่น
มีแต่คู่
อืม
<coughs> นอกจากว่านี่เรา ต้องหมักคนดำไหมแต่ว่าเราเป็นคนขาว
อืม
แม่น
มันจังนั่นบ่
เอาลูกมามาจังสิได้ balance กันนี่
อ๋
บ่
แม่น
อ
คำข่าวเลยนะมันเป็นอะไรตุ
ขาว
สีขาวเด้
นี่ขาวโพดจังหน่อยเป็นดอนเป็นหยังไปได้เนาะ
นอน แม่น
คนเผือกคนหยังไปได้
แม่นแม่นแม่น
แม่นบ่
ผมพูดได้เราจะเอา
บ่พูดบ่เอาบ่
ผมเราชื่อเด้
อ๋อ
อ๋อ
มันจังเข้ากันบ่
แม่นจะพอดี
เออสมดุลแน่จังน้อย
อืม
อืม
คนแบบบ่ธรรมดานะพี่น้อง
ธรรมดา
ธรรมดาที่ไหน
อ่าเนาะบ่อยๆเนาะ
แม่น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 
แบบว่ายากเนาะโอกาสที่ลงไปทำงานอยู่ไทยใหม่เนาะ
โดย
ยาก
น้องว่าย้านบ่ได้ไปเลยแหละ
คันบ่ ถ้าว่าคันบ่นางน้อยใหญ่พุ่นเนาะ พอได้ดูแลไม่เฒ่า
โดย
ทำนางน้อยอายุได้ประมาณสิบสี่
พอเฒ่าได้
สิบห้าปี
แม่น
คือสิลงได้
โดย
ของตะวันก็มาเพื่อเพื่อลูกง่ายคนนั้นก็สิมีได้คู่ครอง
เฒ่าเฒ่าได้
เนาะ เลย
แต่บ่มีแต่เฒ่าไปเลยได้ฉันได้
โดย
ลูกชาวนั้นเหรอ
อืม
ข้าวหายเนาะ ผู้เดียวลนในก็มันบ่คักเด้
หาพ่ออุ่นเฮือนให้ได้ไว้ได้เนาะ
นี่
มีบ่พ่ออุ่นเฮือน
พอพออุ่นเพื่อนลูกกันอุ่นเพื่อนเนาะ
อืม
โดย
คืออุ่นเพื่อน
โอ้
ถ้าผู้ใดอยากมาเป็นพ่ออุ่นเพื่อนก็ต้องให้งาน
เพื่อน
ใจร้อยเนาะ
จริงใจนี่หายใจเกินร้อยนะ ว่าง่ายๆจ้ะ
อืม เบิ่งว่าเวียงไชเป็นตัวอย่างเรา
แม่น
ใจเกินร้อย
เวียงไชใจกันร้อย
โดย
แม่น
ผู้เดียวแล้วก็มา
แม่น เอามาแล้วนะเดียวเลย
โอ้
บ่ธรรมดาเนาะ
แม่นหัวน้องแต่ว่ามีปัญหาอย่างเราเนี่ยโอ้ยเกือบจับไว้บ่ทันสามโมงเลยก็ได้
แม่น
บอก
มาเอาแคทมา
เออ เออว่า
มา
ว่าอยู่มันไกลมันไกลเนาะ
แม่น
จับไว้ได้เลยจับไว้ได้มือน่ะ
อืม
โดย
เป็นอย่างมามือนั้นโลดเด้
บ่แบบว่า
ป้าบ่เป็นห่วงบ่
อ่าน้อง เป็นห่วงแหน่เพิ่นส่งคลิปจบคลิปเสียงให้เราฟังหั้นนะทุก
โดย
เฮาก็เออ
อยากมาซับน้ำตาบ่
เดี๋ยวมาอั่น ถามเบิ่งเป็นหยังเหตุผลมันจังซั่นจังซี่นะเนาะมื้อนี้ก็มีโอกาสมีเวลาก็พากันขึ้นมา
อื
ถามเบิ่งนี่แหละ
ม
ว่าจะได้พอแผดเจ้าฮะ
แม่นมื้อนี้ก็มีภารกิจแน่พี่น้องเอ้ยเนาะเล็กๆน้อยๆนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
โดย
เคยคิดกับบ่าวบอยบ่
แม่นครับ ภารกิจทางน้องตะวันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ๋อ
อืม
หลายบ่ หลายอยู่เนาะ
ไปไหน หลายเลย
หลายเนาะ แต่สิมอบไว้ให้น้องตะวัน
ชื่อ
แม่น
โดยขอบ
ไป
บุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่
โดยไว้ให้น้องอุ่นเฮือนเนาะพี่น้องเอ้ย
เมตตาสงสารโดย แล้วก็ขอบใจทั้งทีมงานของอ้าย
ไปโรงเรียน
ให้มีประสบผลสำเร็จในที่การงาน ได้เงินหลายๆ
โดย
ใช้ได้รถใหญ่ไหม
โดยให้อ้ายได้รถใหญ่เบิดสุผู้สุคน
สาธุ
โดยสา
โดย
ธุ
ใจละลาย
สาธุเอาน้ำพี่น้องเนาะ
โดย
อยากได้รถดำไว้แก่ดิน อ๋อรถดำมันเป็นรถธุรกิจเด้
แม่น
โดย
น่าสิไว้บรรทุกดิน
เพิ่นให้มาเพิ่นให้มาแบบได้พอแพทย์ให้เพิ่นการที่ว่าให้เงินให้คำ
อันนี้นะ
แม่น
เพิ่น
อีตูน
แม่นให้แบบว่าด้วยน้ำใจหั่นละ
เพิ่นว่าบ่ได้โทรมาใกล้น้องตะวันเลย
ให้ติดต่อให้หั่นละตะกี้ก็ได้
โอ
แม่น้
โดยโดย เนาะแม่นได้ให้ได้จากได้คืนบ่แม่นได้
บ่แม่นบ่แม่นเพิ่นบ่ได้เอาคืนเพิ่นให้ แบบด้วยเต็มใจให้หั่นละ
ให้แบบบ่กระยอกกระแยก
แม่น
แม่นให้อะไรที่อยากเล่นโลดเนาะ
แม่น
คันอยากเล่นโลด ไปหาน้อยหาใหญ่ซากันไปแหละเนาะ
แม่นแม่นแม่น
โอ้พี่น้องเอ้ย เอ้าน้องตะวันบัดนี้จะได้กันอยู่ดีมีแห้งเนาะ มีแต่
โดย
โดย
ว่าตั้งใจเบิ่งลูกเบิ่งเต้าพ่อแม่
โดย
แม่น
ไอ้ บ่เจ็บบ่ไข้เนาะ เพราะว่า
แม่น
อากาศช่วงนี้ไข้แล้วมันนานดี
แม่นแม่นแม่น จังใดก็
โอเคมื้อนี้เนาะ
สู้ๆเนาะทางน้องตะวันก็ได้
โดย
สบายดีน้องล่ะ
สบายดีสบายด
โดยสบายดีเบิด
สบายดีพี่น้อง
ี
โดย
เด้อเบิ่งสุขสุขคนขอบคุณขอบคุณที่
โดย
แม่น
ส่งเงินมาให้เนาะ
แม่นแม่นขอบ่ขอบใจ
อยู่ดีมีแห้งเบิดทุกคนนั่นแหละ